วันนี้ไม่ถึงประตู100ไม่ลง stream ผมสัญญาทุกคนนะผมทุกคนจะได้ดูดอยกับกิจกรีดแน่นอน
เหี้ยพ่อมึง ไอ้ ตาย
กายนี่ห้องรับประตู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 รับอ่ะกาย
กู ตาย
ไอ้กายโดนสุจิกินไปแล้วมาอันนี้เราเดี๋ยวให้กิจลองเล่นนะเดี๋ยวให้กิจนำโอเคเราไปประตูนี้
นี่
ดอยยายดอยไอ้ดอยมาดิไอ้ดอยมาดิ
นี่ได้
มาดิกดออกมา stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมสตรีมเมอร์นะครับผมมาแกล้งอีกกินงาน Doyser นะครับผมมาโดนแกล้งในเกม Doors กัน <laughs> เราจะทั้งแกล้งทั้งแบกไปในตัวเดียวกันนะครับทุกคนแล้วเรามาดูนะครับว่ามันจะฮาขนาดไหน และอย่างที่รู้กันนะครับผมนะเกมผีเด็กๆใครจะกลัวกันครับน้องๆย้ำอีกรอบนะทุกคนว่าทุกสิ่งที่ทุกคนเห็นนะครับผมเป็นการแสดงนะครับผมใครจะกรี๊ดกับเกมผีริมเหลี่ยมเด็กน้อยอ่อนๆอย่างนี้กันไม่มีใช่ปะลุยแล้วนะสวัสดีครับน้องกายสวัสดีครับ
พี่ไม้เข้ามาเร็วผมกลัวพี่ฝนตกไอ้
มีอะไร อ่ะหมายความว่าไงวะ
กลัวเข้ามาหาผมเร็วในห้อง
อ๋อบรรยากาศเกมมันน่ากลัวกว่าเดิมเลย
ใช่เย้เค ตายไป26นี่หว่ายิ่งเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์
พี่ไม่อยากจะโม้กายพี่จบเกมนี้มาแล้ว3รอบด้วยกัน
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ในเวอร์ชั่นเก่า
อ๋อแต่เวอร์ชันใหม่ยังไม่เคย
ใช่เวอร์ชันใหม่นี่บอกเลยว่าเดือดกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า
ผมไปถึงด่าน19พี่เล่นคนเดียว
อะไรนะ 19นี่กูโชว์ถูกคนไหม
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรกายเดี๋ยวในรอบนี้พี่พากายเกิน50
โอเคงั้นผมถามพี่หน่อยพี่กอยัง
เฮ้ยเกมนี้มันไม่มีแรงเว้ย <laughs> ไปลุยเลยดีกว่า
ใช่เที่ยงคืนน่าจบเนาะเดี๋ยวเรา
เฮ้ยเชี่ยมันเปิดประตูก่อนเลยมันไม่พูดเลยมันเปิดเลยวะ
เอ้ยมันไม่ต้องกลัวไว้พี่มันพี่ก็เคยบอกว่ามันเกมแบบเกมเหลี่ยมๆกลัวทำไม
ใช่ใช่อ่ะงั้นนำเลยครับนำเลยครับ
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะทำไมคอมกูแหลกไว้ JR
ไอ้เหี้ยคอมระดับล้าน sub แลบ Roblox ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาว่ะมารอบนี้ผมไม่สั่นกลัวว่ะน่าจะเพราะมีพี่อยู่แหละเลยอุ่นใจ
อุ่นใจหาตังค์ก่อนเผื่อเราตายตานี้เรามีตังค์นะเดี๋ยว
เสียงอะไรใจเรา
เราพากายไปโดนประตูหลอกทุกคน
เฮ้ยพี่ไม้อยู่ไหนพี่อย่าทิ้งผมไว้ดิพี่
พี่อยู่นี่ครับน้องกายพี่อยู่นี่ครับ
โอเค มากุญแจครับใจเรา
ส่วนใหญ่มันก็เงินนะเดี๋ยวประแจเราไปงานอันอื่นดีกว่า เฮ้ยโจเหี้ยอะไรอาจารย์มึงทำอะไรมึงเนี่ย
ใจ อยู่ดีมาเข้าไปใต้โต๊ะกูตกใจ
ตกใจเตียงไอ้กูอย่างชอบเลย
ขอใต้เตียงใต้เตียง
บ่มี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 เด้อ
อาจารย์เอกตัวเอง
เฮ้ยไอ้เชี่ย บ่มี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 เด้อ
สั่น
เฮ้ยไก่กูจำได้นะคลิปมึงตกใจเอามุมนี้เหมือนกันปะ
ไม่นึกว่าพี่จะเดินมา ห้อง 12 เอ้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบกายไฟกระพริบ
มันกระพริบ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 
ไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบ
เฮ้ย ไปไหนเข้าเลยเหรอ
เข้าเลยเข้าเลย
ต้องมีเสียงก่อนป่ะ
เข้าก่อนเข้าก่อน
มาแล้วเจอแล้ว
เราชัวร์เราชัวร์ อย่าร้องอย่าร้องอย่าตกใจไปอยู่ไหนจ๊ะ
มันมีไฟฉายใจแล้ว
เฮ้ยกาย อันนี้ไปประตู23ก้มนะก้มอย่างเงี้ย
ก้มโอเคก้มอ๋อมันมีห้องมีแสงมันจะเป็นมีตาจำได้อยู่
ก้มมาเดินนะ ไอ้ไฟม่วงไอ้ไฟม่วงไฟม่วงก้มเลยนะก้มเลยนะก้มเลยนะ
ใจแล้วแล้วขออย่าช้าขอตามตีนขอตามตีนขอตามตีน
ตามพี่มา ไอ้อย่าไปมองมันสิ กายกายดูหน้าพี่ไว้พี่อยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้จงตามกล้ามของฉันมาแล้วก้มโอเคไหมจ๊ะ
ทำจะแก่ใจแล้ว
เดินตามมาโอเคประตูเปิดแล้วกายมาลูกแล้วโอเคโอเคโอเคปลอดภัยแล้ว
เมื่อกี้
โอ้โอโอโอเอโอเอโอเอ
ตามพี่ทำให้ผมรู้สึกใจฟูไอ้เฮ้ยตกใจหมดเลย
ชูก้าชูก้ารุนขอให้น้องกายปลอดภัยและไม่กลัวผีชูก้าชูก้ารุนขอให้น้องกายปลอดภัยและไม่กลัวผี
ขอเปี้ยง
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู
ขอเปี้ยงกระจกบ๊อบบ๊อบเว้ย
จบจบวะ
ทำไมอ่ะเมื่อกี้มันจำสแกร์ได้ไงอ่ะก้มอยู่อ่ะ
ไม่บางทีอาจจะเงยไปเห็นพอดีหรือเปล่าเกมาก ไอ้เหมือนพาเด็กไอ้พาเด็กมาลุยเกมผี
28แล้วพี่ต่อไป29 อันนี้ประตูหลอกอันนี้ประตูหลอก
ไม่ใช่ไป28 ไม่ประตูจริงประตูจริง
ใช่เหรอพี่เปิดเด็ก
ฮะ
พี่เปิดเด็ก
ไม่จริงพี่ว่าประตูหลอกไปนี่ก็ได้ แต่ไอ้นี่มันรู้ดี
จะหลอกผมเร็วไปฮะ
ฉันละเกลียดเด็กที่เซนส์ดีอย่างเธอจริงๆ
เฮ้ยกายไฟกระพริบไฟกระพริบกายวิ่งมาแล้ววิ่งมาด่วนด่วน
เอาไอ้สัตว์แล้วไหนตู้ลงผมอ่ะ
ด่วนด่วนอากาศเข้าตัวนี้กายเข้าตัวนี้
ฟันดิฟันดิ
โอเคฟัง มาแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว
โอ้ยเชี่ยเอาว่าเอาว่าเอาชูก้าชูก้ารุนยังปลอดภัย
กูกล้ารู้ชมด้วย
<laughs>
ไฟแช็กไฟแช็ก
กาย
พี่ข้างหน้ามันมีอะไรอยู่
ไฟพี่หมดไฟพี่หมดกายวิ่งไปเลยนี่ประตูอยู่ข้างหน้าเห็นปะไปเลยประตูนี้เลย
พี่ยังมีประตู3435จำได้ป่ะ
เมื่อกี้เรามา34
เมื่อกี้เรามาเบอร์อะไรนะ
เรามา34กาย
ทันที่เปิด ดิ
ไม่กายมันคลิปกายคลิปกายทำไม
เฮ้ย
อะไรอะไร กายมันเจออะไร
เพื่อนกูไปแล้ว
อ้าวหลุดไปแล้วไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยกูว่ากายเจอนี่ได้เลยว่ะอะไรวะทุกคนไอ้ปิดปะ
โอ้ไรกายไปไหนแล้วอะ
อ้าวหลุดไปแล้วไอ้เหี้ยหลุดไปแล้ว
กาย
พี่เมื่อกี้มีก้อนดำๆลอยมาชนผม
มันเป็นเหมือนสเปิร์มอะไอ้นั่นอะถ้าเราเจอไอ้ตัวนั้นใช่ไหมเราต้องมองหาว่ามันอยู่ไหนแล้วก็จ้องหน้ามัน
ใช่หรอใครจะกล้าจ้องมือไอ้เจ๊ตะแหม
ใช่ อุ้ยกูเจอ นี่ไง
ใช่หรอ
เอาไกด์เอาสรุปประตู34เหรอเฮียพี่โทษว่ะ
เฮ้ยพี่ในตาพันปีมาแล้วเมื่อกี้ใจรักจะแจงแกกูพี่เริ่มเหลือจุดเดียว
โอ้โอ้โอ้แหมจริงๆมันใช่หรอกมันอยากได้ผมชูก้าชูก้ารุนขอให้น้องกาย้
หายใจไม่ทันละ คือแกรู
ผ่านดอไปแบบสบายใจแบบไม่กลัวบีม
ครับ เย้ จุ๊บ
<laughs> โคตรเหี้ยหน้ากูลอยไปเลย
โอเค เฮ้ยใครเคาะ ต้องมองโอเคโอเคมาดิกูไม่ได้กูไอ้อสุจิ
ฮะอะไร เฮ้ยโอ้โหเชี่ยกูเจอเหมือนกันวะ
กูบอกแล้วถ้ามึงมารอบเนี้ยกูจ้องเลยกูจ้องเลย
เฮ้ยเอาวะ เฮ้ยปิดปิดโอ้โหสัตว์ไม่มีเวลาให้กูดีใจเลย
ไอ้ ตาย
เจออะไร
มันไอ้อสุจิมันหลอยหลังผม
เชี่ย
ช่องนี้อสุจิเยอะจัดเหี้ยห้องสเปิร์ม พ่อมึง
ใจเย็นใจเย็น
กูไม่อยู่แล้วห้องนี้จะตายแล้วพี่อสุจิมันเอาผมไปเกิดแล้ว
ไอ้เหี้ยใครมาไว้เหี้ยเยอะชิบหายเลยเฮ้ยนี่กายนี่ห้องรับประตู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 รับอ่ะกาย
อสุจิมันยังตาย
ไอ้กายโดนสติกินไปแล้ว ลุกขึ้นมา ชูก้าชูก้า
เหี้ยเอ้ย
ลุกขึ้นมาชูก้า
อสุจิใครไว้
กูว่าอสุจิมาจากท่าที่มึงตายกายชัวร์เลยเหี้ยแม่งง้างขึ้นด้วยเหี้ย วันนี้กูต้องเอากิดให้ได้เดี๋ยวหลอกกิดไปโดน
ขออนุญาต
เติมไม่ได้เกมเนี้ย
ประตูหลอก เราในฐานะที่เราเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วเราจะพาเขาเล่นแบบใจบริสุทธิ์โอเคไหม
ต้องซื้ออะไรไหมเนี่ย
ได้เลยครับพี่
ได้เลยนะ
เราจะพาเขาแบบไม่แกล้งไม่เกลียนไม่แกล้งไม่หลอก
เกิด
เดี๋ยวพวกมัน3คนจะได้รู้รสถึงเรารู้รสถึงพลังที่เราโดนมากาย
ใช่
มันโดนแน่มันจะโดนกันแบบชูก้าชูก้ารุนไป
ตามมาตามมาตามมา
ตามมาตรงนี้นะครับทุกคนมาอยู่ตรงนี้หน้าประตูนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับใช่กด
วิ่งได้ไหม กด ค้างเหรอ
C ค้างนะครับไม่มีเกมนี้ไม่มีการกดชิปแล้ววิ่งนะครับไม่มีนะครับนี่คุณไม่ฟังผมอธิบายนะครับคุณนักเรียนครับยืนเรียงแถวนะครับนักเรียนยืนแถวเดี๋ยวครูอธิบายนะครับโอเค
คอนโทรก็ได้ ไม่ได้
ถ้าเราอยู่ในห้องเฉยๆอย่างเงี้ยจะเจอผีได้ปะ
เรา ไม่มีนะครับผมถ้าผีมาเดี๋ยวจะสัมผัสได้เองเฮ้ยเปิดลิ้นชักด้วยเปิดลิ้นชักเอาของด้วย โอเคนี่ครั้งแรกที่มาเล่นกันเยอะขนาดนี้ทุกคน5คนเนี้ยกูว่าหน้าตายหายแน่เลยใช่ผมสัญญาทุกคนนะผมทุกคนจะได้ดูดอยกับกิจแน่นอนไปจ้าไปจ้าเปิดจ้าเปิดจ้าแล้วไอ้สองตัวนี้มันเอาหัวจุ่มทำไมวะเนี่ย
เหี้ยพ่อมึง พี่มาเข้าตู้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 
จริงเหรอที่จริงเหรอวะชิบหายละ
เอาเข้าตู้ไม่ได้อะ
ไหนอะ
ตู้เต็มหมดแล้ว
ไหนอะ
โดนหลอก
กูอยากชอบไอ้เหี้ยกูให้เขาเฮ้ยผีจริงไอ้ผีจริงผีจริงผีจริงตู้คนละตู้คนละตู้
ไฟมัน
แท็กมือแท็กมือ
ไฟมันดับอ่ะ
เฮ้ยไอ้กายอันนี้กลัวของจริงไฟมา
ไอ้มืดอย่างไม่รู้ด้วย
ไอ้กายของจริงไอ้กาย
เอ้า กูตาย
นี่มันมีตัวอะไรไม่รู้วิ่งผ่านหน้าผมไป
ไอ้ กูไอ้กายแม่งหลอกจนแม่งมีใครเชื่อไอ้ผีจริงมั้ย
อ้าวแล้วพี่ชอบตาย
กดชุบตัวเองขึ้นมาเกณฑ์ชุบขึ้นมา No no sir no
เฮ้ยผมมีไฟแช็กด้วยดูดิ
ไม่เมื่อกี้กูเข้าตู้ไวไปแล้วมันเราหายใจไปหมดกูเลยออกมา
เชี่ยดอนไปเกิดแล้วพี่ไพ่
ไอ้เหี้ยกายเป็นโคตรเชี่ย
เชี่ยนะ ชนะสูตรศพแล้วเกิดจากไอ
คุณ Doyser นะครับผมนะได้โดนอสุจิตัวใหญ่นะครับวิ่งซัดเข้าที่หน้านะครับ
โอ้โห
นี่ครับนี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนจะได้เห็นดอยในสภาพที่กากนะผมตายคนแรก
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเหรอ
แอบ
ไฟมันกระพริบอ่ะ
ไอ้มาที่ประตูเยอะมาที่ประตูเยอะคนละประตูกี่คนละประตูคนละประตู
มันมาเหรอ
มามามา
มาเข้าเลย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  เออ
มาจริงด้วย
ปลอดภัยกันไหมจ้าหนูๆ26ละ26ละเชี่ยประตูหลอกไม่มีไว้เชี่ยทำไมกูโดนคนเดียวล่ะทำไมคนอื่นไม่โดนล่ะกูเป็นคนพามาคนอื่นต้องโดนดิกูไม่ยอมนะคือวันนี้ถ้ากูไม่ได้ยินกิดกรีดกูไม่นอน
มันเปิดยาไงอะพี่ กูยังไม่เห็นเจอตัวอะไรเลยไอตัวที่แบบว่าต้องมองรอบๆอ่ะ
จริงเหรอไม่เจออีกเหรอ
เออไม่เจอเลย
ถ้ากูเจอสองสามตัวแล้วกูตกใจ
เฮียกิจแม่งจะบั๊กทุกเกมเลยนะวะ มาอันนี้เราเดี๋ยวให้กิจลองเล่นนะเดี๋ยวให้กิจนำโอเคเราไปประตูนี้
นี่เหรอ
เออ เออ เออ
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ย ตกใจอะไรอะ
แตะมือแตะมือแตะ
เย่เย่เย่
อันนี้ก็คือยาเลยป่าวะเนี่ยที่ผมถืออยู่เนี่ย
แตะซะ
ไม่ใช่มันเป็นยาวิ่งเร็วเฉย
ยาสปีดยาสปีด
เรื่องผมลดอ่ะ
เชื่อรายการเมื่อกี้กิจแม่งตกใจนิ่งเกินไปเฮีย
แต่ก็ตกใจอยู่นะ
เมื่อกี้มีใครเห็นหน้ากิจตอนตกใจไหมครับทุกคนนะมันแบบสุดยอดปะคือตกเก้าอี้ไหม
อยากเห็นนะผมส่งให้ดูได้นะผมอัดจอค้างไว้
เอาไว้เยอะชมโชว์กลายเป็นโชว์ตึงเลยโชว์ตึงเลย
อยากดูไหมอ่ะผมแชร์จอให้
ไหนอยากจะเห็นว่ะอยากจะเห็นท่าตกใจของกิจงายครั้งแรก
บอกตัวพอ
อ่ะพี่แชร์ละ อ่ะพี่ดูละ
โอเคกูได้เกิดมา5 รอบแล้ว
กูอายตัวเองว่ะเยอะ ไอ้เหี้ยกายกูดูแล้วกูอายตัวเองว่ะ
แค่เนี้ยพี่เออ
เหมือนกันตกใจเมื่อกี้เป็นเหมือนการหายใจอย่างหนึ่งทุกคนแบบอ๋อเหรอพี่เหรอ ใจเราต้องสู้กิจงานให้ได้ครับผมจะพยายามนิ่งให้ได้ครับทุกคนครับ
พี่ไม้จะพยายามทำไมอ่ะไอ้ที่พี่กลัวมันคือ acting ไอ้ที่นิ่งคือธรรมชาติของพี่
ไม่พี่อาจจะแสดงบ่อยไงจนมันแบบติดไง
อ๋อมันเลยแบบ
มันแบบ in character แล้วมันเอาออกไม่ได้เคยดูว่าที่เขาเล่นแบบเหมือนโตโน
ชินไปละ อ๋ออารมณ์เหมือนแบบอินบทอินบท
่เสือดำอ่ะมันออกไม่ได้ครับ
อินบท
ดูดิกายไอ้กิจแม่งวิ่งดับเราแล้ว นี่สรุป
หรือว่าคนที่จะพาเราผ่านร้อยคือไอ้หัวส้มๆนี่
ไปครับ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 
ไปกันแบบต่อเนื่องไปแบบต่อเนื่องไม่มีเบรก
ก็คือรู้เลยเหรอว่าประตูไหนมันเหมือนเดิมตลอดเลยเหรอ
มันมีเลข
ตัวเลขไงตัวเลขไงกิจตัวเลข
ตัวเลข
ตัวเลขก็เข้าได้
ก็ที่กิจโดนไปรอบนึงกันเมื่อกี้
อ้าวผมไม่ได้ดูเลขอะดิอันนั้นอะ
ใช่ไง
ใช่
โอ้เชี่ยวิ่งกันแบบโคตรพร้อมเพรียงอ่ะเอ้ยมึงไม่เปิด
ใช่
ลิชั้นตู้อะไรกันหน่อยเหรอไอ้เนี่ยวิ่งอย่างเดียวเลย ห้องพักห้องไว้พัก
เฮ้ยมันมา
เฮ้ยพี่ว่าเขาเร็วเข้าประตูเร็วเข้าประตูเร็วเข้าประตู
อ้าวมีตู้แค่สี่
1 2 3 4ต้องเปิดต่อเปิดต่อต้องเปิดต่อ ซ่อนเลยซ่อนเลยใคร
ทำไมอะ
ทำไม
ซ่อนเร็วซ่อนเร็วประตูนี่ข้างบนเยอะข้างบนเยอะข้างบนเยอะ เข้าเร็วเข้าเดี๋ยวนี้เข้าเดี๋ยวนี้
โอเค
รอดปะ
ไอ้เหี้ยเสียวิส
รอดปะรอดปะ
อันนี้คือออกได้แล้ว
กูทันกูทัน
โอเคโอเคสวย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 
แล้วเราจะมีไฟไว้ทำไมอ่ะ
นี่ไงก็พอมันมืดไง
ก็มันมืดๆไงมึงเห็นไหมทำให้มึงมองเห็นสิ่งที่มึงไม่เคยมองเห็น
แล้ว เมื่อกี้ได้ยินทันได้ไงไม่เห็นได้ยินเลย
อุ้ยอุ้ยกูโดนอะไรไม่รู้ไอ้
โดนอะไรโดนอสุจิไปด้วย
ใช่ใช่ตัวดำ
เฮ้ยกินโดนแล้วว่ะไปซ้าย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 
ไม่จริงๆน่าจะหน้าเหวอนะผมว่า
เอ้ยเดี๋ยวมันเลขไม่เหมือนกันนะ
ไปซ้ายซ้ายเมื่อกี้เรามาจาก 15
อันนี้ดอยอันนี้อันนี้อันนี้
มาไง
เป็นประตูหลอกเหรอ
ๆไหนอะ
เอ้า
ไม่ใช่แล้วโดนไปตั้งครึ่งหลอดด้วยนะ
เอ้าเหี้ยแกล้งผิดอันใน
กายเชื่อแม่งเคยเกือบแล้วมึง
ที่ผมทำบาปไม่ขึ้นว่ะพี่ไม้
ไป
เฮ้ยเปิดตู้
เหรอ
โอเค5คนพร้อมมึงไปเอาตู้หน้ากันด้วยสิมากองกันตรงนี้กันหมดแล้ว
เอ้าเฮีย
มาแล้ว
เอากูไปแล้วเข้าแล้ว
มันก็มา
ไอ้เหี้ยดอยตาย
ไอ้ดอยมึงไปเกิดอีกแล้วเหรอ
พออะไรยศ ฉันขอจองละกัน
ไอ้เหี้ยอย่างเชี่ย
จองตู้ไม่รู้
ไอ้เหี้ยแม่งมี5ตู้แม่งมากองตู้5กันทุกคนไอ้เหี้ยกูยังชอบทุกคนเราย่อใส่ศพย่อใส่ศพย่อใส่ศพ
ไอ้นี่กูว่าตรงนี้ก็ปีกูรอจังหวะอยู่
พี่ไม้ทำอะไร พ่อขวา
แล้วของกูก็หายด้วยเหรอ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรพี่โดกันไปแทนแล้ว
ดอยตายไม่ได้แล้วนะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูโดนนั่นแม่งกี่รอบแล้วนะ
เฮ้ยเทียบหาจอคนละประตูก่อนจอคนละประตูก่อนอย่าเพิ่งแย่งกัน
เฮ้ย
อันนี้ขอนี้ไอ้ดอยไปยังไง
กูอันนี้ใครไม่มีก็มุ่งไปข้างหน้า มาแล้วมาแล้ว ออกมาออกมาปลอดภัยกันไหมครับ
ไอ้ดอยเข้าไปยังไง
มีคนวิ่งนำไปโคตรไกลเลย
กูไม่รู้แล้วไอ้เหี้ย กูไม่อะไรมากกูเข้าก่อนตั้งแต่
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ยังไม่ต้องหายใจแล้ว
เฮ้ยมันไม่เห็นมีเสียงอะไรเลยพี่กระจุกกระจิกเคียอะไรผมหันมาอีกทีผมก็เจอไอ้ตัวดำๆแล้วอะ
มันบางทีมันแบบอาจจะเป็นช็อตที่เรากำลังจะวิ่งหนีไงแล้วมันแบบ
มันจะเป็นช็อตกูอาจจะแหกปากอยู่แล้วเสียงไปกบของมึง
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเด็กๆผ่าน puzzle
แล้วคือเราเอารูป
ไม่เห็นได้ยิน
กันนะครับทุกคนครับ
ไปทำอะไรอ่ะ
เสียงอะไรเลยแล้วมันก็
อันนี้คือ
มันต้องได้ยิน
โผล่มาเลย
รูปทำอะไร
มันจะดังแฝะแต่มันเบา
อ๋อเอาไปสลับอ่ะเหรอ
ผมมองแม่ง
อ่าแล้วไงต่อเงี้ยเหรอ
กูจะตายแล้วว่ะใครมีเลือดมั่ง
ดูยังไงว่าเลือดเราหมดลดวะ
อ้าว
นี่ไงนี่ไงพัตเตอร์ปะเนี่ย
นี่ puzzle ดิ puzzle ดิเก็บดิเก็บดิเก็บดิ
เอาแล้วรูปอีกอันหนึ่งไปไหนอ่ะ
Thank you thank you
นี่ไงมึงวางซ้อนกันอยู่เนี่ย
เอาแล้วใครวางอ่ะ เจ้าชอบรับ กูสาแก้ puzzle เลย
นี่คุณจะมาโชว์เดือดๆด่าในเกมเด็กน้อยอย่างนี้ไม่ได้นะครับแล้วเอ้ยแล้วมึงเอาภาพไปเก็บทำไมเนี่ยเอามา อุ้ย อ๋อเนี่ยเจอตุ๊กตาละ
เฮ้ยลูกตาแล้วห้ามมองเหรอ
มองได้
ใช่มองไม่ได้แกดอยต้องเดินก้มห้ามมองห้ามมองห้ามมองเดินเดินอย่างนี้ดอยเดินอย่างนี้ดอย
เดินไง
เดินอย่างนี้ เราต้องเดินก้ม
อ๋อ
แล้วห้ามมอง
ก็เดินก้ม ห้ามมองถ้ามองเลือดลดอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ถ้ามองลูกตาเกินประมาณ3วิเลือดเราจะลดเองไป
เรา
ไม่เห็น
ดิไปดิไปดิ
ต้องเข้าประตูนี้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรถูกไหม
ต้องก้มไปต้องก้มไปต้องก้มไปเนี่ยประตูต่อไปก็ยังมีอยู่ก้ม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 เลยก้มเลยก้มเลย
แล้วต้องห้ามมองตาเหรอพี่แล้วถ้าตามันอยู่ตรงต่ำ
คือมันมองได้3วิไงต่อดวงตาหนึ่ง
ทางไหน
ดอยกิจมึงเงยหน้าขึ้นมาดูกูดิ
กูเห็นมึงมองกำแพงอยู่
อ้าวมีตุ๊กตาอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงที่มึงอ่ะ
ไอ้ยังกินโดนเราตลอด
พูดอีกแล้วอ่ะ เอ้าตุ๊กตาอีกมันจะตายแล้วอ่ะ
อันนี้คือประตูหลอกอะ
เฮ้ยลุกแล้ว
ประตูหลอกมันไม่รู้แต่ว่ามึงโดนใจร้าวหลอกกันแล้ว
อ่ะลูกตามองไม่เป็นไรเลย
ยังไม่รู้ตัวอีก
เอ้าเฮียชิบหายละมาใช่ไหมเนี่ยเอาไม่ใช่
ไม่มา อันนี้ครับประตูบอสมันจะไม่มีผี
ทำไมผมจะตายแล้วอ่ะผมต้องการพัตเตอร์อย่า
ไม่ได้แล้วว่ะเราเจอบอสบีบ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 ไอ้บอสเนี่ยเลือดเต็มก็ตาย
อ๋อครับ
โอเคบีบก่อนบีบอย่าเพิ่งเดินไปเดี๋ยวมันจะตัด cutscene ก็คืออันแรกเราจะวิ่งหลบตู้ใช่ไหมวิ่งหลบตู้ได้ง่ายอยู่แล้วแล้วอันต่อไปเราจะวิ่งเข้าประตูให้ถูกมันจะมี3ประตูมันจะมีประตูซ้ายประตูกลางประตูขวา เฮียกินกูกลัวหน้ามึงวะ ออกไปออกไป แม่งจ้องมันจ้องเหมือนประมาณว่ามึงอย่าโกหกกูแล้วหลังจากที่เราวิ่งผ่านประตูใช่ไหมครับเราจะเจอไฟ
มีหน้าโจโจ้เนี่ยแองซีน
เราจะเจอไฟกับมือเนี่ย แล้วถ้าโดนไฟกับประตูเนี่ยเราจะโดนดึงไปอยู่ที่อียิปต์เข้าใจไหมครับโอเคไปแค่นี้แหละวิ่งตามนี่นะวิ่งตามยานะเดี๋ยวมันจะมียาลอยได้อยู่
วิ่งตาม
รอบนี้ผมสัญญา
ยาอะไร
ยา
ผมจะชนะให้ดู
แต่ไป
เฮ้ยคัดตีน
เฮ้ย อะไรอ่ะ ผมโดนอะไรเนี่ย
cutscene
cutscene บอสไฟ cutscene บอสไฟ
มันวิ่งไม่ได้ใช่ไหมพี่ไม่ต้อง
วิ่งหนี หนี
มันวิ่งได้
กดตรงกดเลยนะ
วิ่งอย่างนี้วิ่งธรรมดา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 คานสิ
ไม่หมายถึง เรา
อันนี้คืออะไรอ่ะแล้วกูวิ่งหนีอยู่เหรอ
ใช่เราวิ่งหนีมัน
ใช่วิ่งหนีอยู่ห้ามผ่านในบองหลัง
ซ้าย
เอาผมขวาไปแล้วอ่ะ
ผมไม่เห็นขวดยาพี่ว่ะพี่ไหม
จริงเหรอ
เฮ้ยเฮียสายจริง
ซ้ายซ้ายนะอันนี้ซ้ายนะ
ผมตายพี่
โอเค ใจแล้ว
พี่รู้ได้ไงว่าไป
เอาอยู่จะพาดูพี่
พี่
มันมีสีฟ้าอยู่สีฟ้าตรงประตู
จะพาดู
อ๋อแล้วผมก็วิ่งเข้ากลางผมก็
โอ้ยเหี้ยกูโดนไฟกูโดนไฟ
เลย
ผ่านใคร
กูรอดกูรอด
รอดมารอดมา
ไอ้ตึงอุ้ยเชี่ยตกใจเซตามะ
เกต
ผมตายอ่ะผมไม่ได้วิ่งตามพวกพี่อ่ะ
ไปเพื่อนหาย
ไอ้เกตโอ้
ไปได้เฮ้ยคุณวิ่งได้นะแต่คุณ
คุณพี่อะไรคุณเออคืออะไรอ่ะ
คุณวิ่งหนีจากซีสำเร็จ
อันนี้วิ่งตามพี่ไม้
ไอ้ดอยมึงก็ผ่านเหรอ
กินกดเกิดกินกดเกิดกินตุ้มกดเกิดเดี๋ยวมันกดไม่ได้
อ้าว กูไม่รู้อ่ะกูไม่เห็นมีใครวิ่งตามกูมาไม่มีใครวิ่งนำกูเลยกูงงกูวิ่งมาคนเดียวอ่ะ
อะไร กดเกิด
เอาว่ะดอยวิ่งครั้งแรกผ่านว่ะใจเราว่าไง
เออเชี่ยโคตรตึงลบคำโซบาทที่ตายตั้งแต่ประตู
มั่วทำไมไม่มีคนวิ่งเข้ากลางก่อน
13ไม่เมื่อกี้มันจะไม่เห็นอะไรเลยมันคือ
แล้วคืออะไรวะเราจะรู้ได้ไงเราวิ่งถูกประตูอะ
มันต่างคนต่างวิ่งไม่ถ้าวิ่งประตูมันจะมีประตูสีฟ้าถ้าประตูที่ไม่มีสีฟ้ามันจะเอาไม้กั้นว่าไม่ให้ผ่านไง
อ๋อเก็ตละผมน่าจะเข้าไปประตูกั้นไม้นั่นแหละงั้น
ใช่ใช่ใช่
รอบหน้าเอาใหม่
ไอสัตว์วิ่งไปประตูไม่เปิด
ไปเฮ้ยน่าถึง50เฮ้ย49แล้ววะ เฮ้ย50แล้ว
เนี่ยพอเล่นกันหลายคนแล้วกู
อย่างไรอ่ะ
อย่างแรก
กลัวน้อยลงไอสัตว์เพราะมันแบบมีคน
อุ่นใจจะเอาทุกคนอยู่ในคอกนะครับให้อธิบายก่อนนะครับเข้าไปอยู่ในคอกนะครับเข้าไปอยู่ในคอกนะครับ
กลัวมากกว่า
เดี๋ยวอันนี้เนี่ยเรามาถึงด่าน 50ใช่ไหมครับเด็กๆทั้งหลายเราจะต้องทำการหาหนังสือที่มีสีเข้มและมีแสงสีฟ้าโผล่มานะครับหลังจากได้หนังสือแล้วเราก็จะมาแกะโค้ดกันเข้าใจไหมจ๊ะจ้ะมีแค่นี้ไปเฮ้ย
ตุ๊กแกแล้วเนี่ย ตุ๊กแก
เฮ้ยยังเหลืออันหนึ่งที่พี่ยังไม่ได้บีฟสำคัญมากมึงต้องย่องกันด้วยนะจ๊ะ
ลืมบอกไป ใช่เราต้องไปห้านี้นะโอเคไหมนี่
เนี่ยถ้ายืน
อันนี้
เคยดูเคย
ถ้าวิ่งจะทำไมอะพี่
ถ้าวิ่ง
ใช่ถ้ามีผีมันจับตามเสียงที่มันได้ยิน
อ่ะ
อ๋อนี่คืออะไรอะ
โอ้เปิดประตูเขาสิ
ตามที่บอกดอยถ้ามึงย่องมึงรอดมันมองไม่เห็น
บอสเหรอ อุ้ยเหี้ย
แล้วจุดแอบจะมีแค่ไอ้แถวตู้ตรงนั้นอะตู้เขา
คนที่กลัวผีให้ตามผมชมพูมาครับจะพาไปที่ปลอดภัย
กลัวครับกลัว
เชื่อมึงได้จริง
จริงๆไอ้ไม่แกล้ง
จริงๆดอย
มันเห็นเราไหมเนี่ย
เมื่อ
แค่เสียงพอแค่เสียง
กี้มันให้กูเล่นคนเดียวไอ้แม่งแอบทั้งเกม
มันเราก็เดินตามหลังได้ดิ
ใช่แล้ว แต่ถ้ามาหันมาหาแบบสวัสดี motherfucker มึงก็จะไปเกิด
ใช่ใช่
ตายเลยเหรอ
ตายเลยตายเลยตายเลย
ตายเลยครับทีเดียวไม่มีเลือดลด
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันเหมือนเดโมกอร์กอนเลยว่ะ
เออเดโมกอนเออใช่ใช่
เก็บไว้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 
ไหนวะ
มันอยู่ตรงไหนวะไม่ได้ยินเสียงมัน
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนนี่เดี๋ยวพาไปแอบนี่
ได้
มึงได้เปิดเสียงไหมเนี่ยดอย
ตามมาครับ
เปิดแต่ว่าอ๋อมันเดินอ้อมกูนี่หว่า
น้องๆตามมาครับเดี๋ยวพี่พาไปแอบก่อนครับ
มันอยู่ตรงตูดไอ้เพชรนี่
นี่ไปตรงนี้ตรงนี้
แป๊บนึงแล้วได้กระดาษมาทำไงต่อ
เห็นไหมมันเดินมาทางผมผมก็เลยตาย
อ่านไง
กิดเข้าตู้กิดถ้าเจอตู้เข้ากิดเจอตู้
ไอ้กิจหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ตาย
เข้า
ไอ้ดอย
แน่เลย
เต้น
ดอยมึง
มันเดิน
กิดวิ่งไป
มานี่ดอยมึง
ตามหลัง
กิด
มานี่ดอยมึงมานี่ตามกูมาเลย
ผมมันเดินตามหลังผม
ไหนมันอยู่ไหน
กิดเข้าตู้แล้ว
นี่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 หัว
อ่ะ
มันเข้าตู้แล้ว
ชมพู
กูได้กระดาษมาแล้วเอากระดาษไปไหนอะ
เอ้าเหี้ยมีเสียงหัวใจด้วย
กระดาษถือไว้ก่อนมึงไปอ่านตรงนี้ได้
ผมต้องกด QE อะไรวะพี่
ซ้ายขวาซ้ายขวามาซ้ายกดซ้ายมาขวากดขวา
มันเหลือชิ้นนิดเดียวชิ้นนี้สำคัญมากดอยตามมาเร็วตามมาเร็ว นี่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 บนห้องขึ้นมา
โคตรติ่มไปเหี้ย
เนี่ยมันจ้องผมไม่หลุดเลยว่ะพี่
พาเพื่อนมาแอบไปเหี้ยอย่างฮา
ไอเพชรไปล่อให้กินหน่อยเดี๋ยวเพชรไปล่อให้กินหน่อย
อะไรปะเนี่ย
ก็เดินวิ่งทีหนึ่งอะ
มันจะตามยาวนะ
ดอยมาลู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 มันมาลูมันมาลูเร็วมาดิมาดิ
ดอยทางนี้มานี่ดอย
ผมออกได้ยังอ่ะ
มาดิมาดิ
ตรงนี้ดอยตรงนี้ยืนอยู่ตรงกูตรงกูเอ้ยตรงนี้
ผมออกได้ยังอ่ะ ไอ้กูออกได้ยังวะ
ไอ้ดอยตรงนี้
ดอยยายดอยไอ้ดอยมาดิไอ้ดอยมาดิมาดิกดออกมา
ตรงนี้ นี่ดอย มึงยืนทำไม โอเคหยุดหยุด
กูเผลอกดเข้าไป
พี่ก็ออดิชั่นกับมันแค่นั้นแหละ
เฮ้ยไอ้กินไอ้เหี้ยมันมาไอ้เหี้ยไก่
เอ้าไอ้เพชรมึงแย่งตู้กู
จุดบักจุดบักใช้ไม่ได้แล้วไอ้จุดบักใช้ไม่ได้
มันใช้ไม่ได้เพราะดอยเดินหลุดมันเลยตาม
กูไม่ยอมกูเกิดใหม่ไอ้เหี้ย
อะไรไง
นี่เราต้องทำอะไร
ไอ้ดอย
ไอ้
เอ้าใครลากมา
โอ้ยคิวไอ้โอ้ยคิวจริงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจุดใช้ไม่ได้แล้วมันใช้ไม่ได้แล้ว
โอเค ไง
ตาย
อะไรเนี่ย
ดอยจะตายไอ้กาย
ได้เลยกาย
ไหน
ไอ้จุดใช้ไม่ได้แล้ว
ไม่เห็น
ปกติ ไอ้เหี้ยหัวแมวหลุดปกติมันได้
ไอ้เหี้ยมันแก้แล้วมันแก้แล้วอะ
มันเพิ่งแก้บักเมื่อกี้แน่เลย
ไอ้ GM ไอ้เหี้ยมันแก้อะไรตอนนี้ไม่จริงๆเมื่อกี้มันได้ทุกคนตอนที่ผมเล่นกับกายอะจุดนี้เลยเว้ยที่แอบกันอะ
กูมามอบดีกว่า
ลีกตาหนึ่งฮะตาหน้านี่ใครไปต่อได้ไปเลยนะกายว่าพี่ว่าวันนี้ไม่จบ ถ้าจบนี่มันน่าจะจบคนเดียวพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังรอบที่3ของพวกเรา
เข้ามาในตู้ไม่ได้หรอ พร้อมแล้ว
ไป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 ลุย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 
ยอมแพ้ละ
โอเคขออนุญาตเอาจริงโดยการถอดหูฟังเปิดลำโพง
ฮะ ไอ้เหี้ย
กูว่านั้นติ่มนะว่านั้นติ่ม
เราจะไปอย่าง pro player
อะไรไปกันจาก pro player เอากุญแจมาทุกคน
Speedrun let's go
แล้วมันต่างกันไหนถ้าเราเอากุญแจก็ไขได้ประตูเดียวปิดร้านคือไม่เก็บของอะ
เก็บก็ดีไม่งั้นตาหน้าเราจะไม่มีเงิน ฮาคิของฉันมันเตือนว่าเราน่าเจอของดีตานี้
เอาวะฮาคิสังเกตก็มา แล้วพี่ใช้ฮาคิไล่
หัวเจอจริงเลยก้มลงก้มก้ม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ก้มก้มก้มเอาหน้าก้ม
เอ้าผมตาย
แก ไอ้ลงไปตายแล้ว
ไม่นะแมว
เอ้าแล้วมันห้ามมองเหรอ
แล้วคือไงเราต้องทำไงมองพื้นเหรอ
เราต้องก้มเดินไปเรื่อยๆเหี้ยกายมึงเชื่อยังว่ากูมีฮาคิสังเกตไอ้เหี้ย
ผมมีคำถามครับคุณใจเรา เราจะรีกันหรือไม่
รีเถอะไอ้เหี้ยตายตั้งแต่ด่าน9แล้วรีเถอะไอ้เหี้ยรีเถอะไอ้เหี้ยตายด่าน9เหี้ยอุบาทแต่ จริงๆอยากจะเตือนผีนะแต่มันเยอะมากเลยว่ะเหี้ยมันเตือนยากว่ะ
มันมีผีหลายตัวพี่
มันเป็น10 ตัว
แสดงว่ามีอย่างอื่นให้เล่นอีกเหรอ
อีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นพี่ว่าพากิจไปเจอความตื่นเต้นดีกว่านะอะไรนะมีคนบอกมีผีทั้งหมด22ตัวจริงเหรอกูเจอครบยังวะ
นอกจากตัวเมื่อกี้
เกมอะ
เฮ้ยอสุจิอสุจิ
ไหนอะ
หาอยู่
ของใครของมันของไม่ของมันของใครของมันของใครของมัน
ที่หาไม่ทันในสัตว์โดน
ได้ยินเสียงอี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 
ต้องมองเลยมองเลยมองเลยมองหาเลยมันมาแน่นอนมันการันตี
ไม่มี ไอ้กูได้ยินเสียงจากไมค์คนอื่นวะ
ดีเลย
น่าจะใช่
มันที่จะมาคนอื่น
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้ท่าเอาฟังดีๆฟังดีๆถ้ามีแสงสีฟ้าข้างหน้าแล้วตัดจอให้วิ่งหันหลังกลับ
เฮ้ย ตัดยังวะ
อ่ะตอนนี้เดินตรงก่อนเดี๋ยว
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยอะไรพอมันขึ้นปุ๊บเดินเอาเยอะไอ้กินดอยโชคร้ายชิบหายเลย
เฮ้ยตกใจ เอ้าคืออะไรอ่ะ
อ๋อคืออะไรอ่ะโดนอะไร
จอสีฟ้าทำไมอ่ะ
คือมันเป็นผีแบบผีเขาวงกตอะ
ตายเลย
คุยกูตาย
อ้าวต้องหนี
ก็หนีไงคือต้องวิ่งหนีมันแล้ววิ่งหนีไง
อ่ะพอมันสีฟ้าใช่ไหมแล้วมันขึ้นตัว C อ่ะที่เป็นเหมือนแบบจอตัดอ่ะเราก็ต้องหันหลัง คือมันวิ่งไปกลับวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา
ไม่เข้าใจ
แล้วคืนนี้ต้องรีบเกิดไหมหรือต้องรอไปก่อน
ไอ้แล้วเราเสียไป3ชีวิตเราควร
เกิดก็ได้นะแล้วแต่นะ
เกิดไหมเกิดไหม
เกิด
เกิดแล้วเกิดเลยเกิดเลยมา
ยังไงนะ ก็เนี่ยก็ยังมีแสงสีฟ้าอยู่เลย
แล้วกูก็ต้องเล่นต่อไหมหรือยังไง
กดเกิดเลยกดเกิดเลย
แสงสีฟ้าอยู่เลย
เชี่ยมันโชคร้ายสัตว์ไอ้เหี้ยไปอยู่ดีก็
ไอ้กูได้เทียนไขจากศพของกิจงานมาแล้ว
ถ้าทำยังไงนะพี่ถ้าเจอตัว
เดี๋ยวรอพี่รอไปก่อน โอเค โอเคปกติอ่ะสมมติว่าเราเดินตรงๆอยู่ใช่ไหมแล้วเสร็จมันก็จะมีตัว C เหมือนทีวีภาพตัดอ่ะเห็นปะคือจริงๆผีมันตามหลังเราอยู่ตอนเราวิ่งไปพอมันภาพตัดปุ๊บผีมันจะโยกมาอยู่หน้าเราแทนเราก็ต้องวิ่งหันหลัง
อ่า
คือมันจะเป็นแบบวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับอะไรเงี้ย
วิ่งเหรอ ต้องวิ่งเหรอ เราต้องวิ่งเหรอเราแค่หันอย่างเดียวไม่ได้เหรอ
จริงๆมันถอยหลังเดินได้ไงเนี่ยสมมติเดินเจอใช่ไหมแล้วเราก็ถอยเราก็จะเห็นผีอ่ะแล้วพอมันตัดปุ๊บเราก็วิ่งไปใหม่
ไม่เข้าใจงง
อ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่งเข้าประตูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ไปเตียงละกัน
เราต้องวิ่งไปเร็วๆๆชิบหายไอ้เหี้ยกูว่าตายว่ะ
หนึ่ง
เฮ้ยเหี้ย
เอ้า เฮานี่เอ้ย
โอ้ยเรียบร้อย
คุณเจอแจ็ค
อ้าว
อะไรคือแจ็คอะพี่
เจอลัช
แจ็คมันเป็นผีดักหน้าประตูอะ
ใช่หรอ
ไม่เป็นไรนะพี่เกิดใหม่ไอ้น้องกูไม่ตาย
รักใจตัวที่มันพุ่งนี่
กดเกินแล้วกดเกินแล้วกดเกินแล้ว
ก็นึกว่าอ้าวก็เลยงงว่าทำไมให้ไปห้องต่อไปกันเลย
ไม่พอเมื่อกี้คือจริงๆอ่ะไอ้นี่ประตูไม่พอ
ผมมุดใต้เตียงผมไม่โดนอ่ะ
ใช่ไม่โดนไม่โดนดอยเกิดได้ปะ
ไม่ได้หมดแล้วโดนตั้งแต่ตอนเขาไปทีนึง
ไอ้เหี้ยดอยถ่ายไม่
แจ็ค
ไอ้เหี้ยดวงสวยไม่พักเลย เฮ้ยเชี่ยวว่ะเฮ้ยบอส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 ครับบอสบอสบอส
ไหวไหวไหวเราเป็นกันแล้วตอนนี้
เราไปแล้วเราไปแล้วเราไปแล้ว
เรียกได้มีคนโดบมีคนโดบ มีคนโดบ
อ๋อน ต้องตามพี่ไม้ไปเนี่ยซ้ายใช่ไหมพี่ไม้
สัตว์
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
มันเป็นเหมือนเดิมจอดเหรอ
ไม่มัน
มันจะมีแสงสีฟ้าต้องดูเองต้องดูเองต้องดูเอง
แสงสีฟ้า
เดี๋ยวถึงประตูเราช่วยกันพูดก็ได้ ไปไปครับเราต้องผ่านครับ ขวา
เออขวาอ๋อเห็นแล้วแสงสีฟ้าโอเค
ขวา
รอบนี้อะไรอ่ะประตูมั่ว
ห้ามโดนมือกับไฟนะโดนตายเลยนะ
หายผมตาย
อ้าว
อ้าวผมไม่เห็นประตูอ่ะ ผมนึกว่ามันมีทางให้ไปทางเดียวไอ้
ไม่มันมี3ทางกิน
โอ้โหเยอะจัง
เกิดได้ปะ
เก็บไม่ได้แล้ว กูก็อ้อมซ้ายเลยทีนี้
โอ้ย
เกมอะไรวะเนี่ย
กายกูเหนื่อย